ทุกคนใช่ไหมตอนที่เห็น direct ของ เจสซี่อ่ะ เจ้าของเพลงซูม ทุกคนแล้วพี่ฟ้า ไม่รู้ว่าเขาไปเห็นพี่ฟ้าจากจากในไหนอ่ะ แล้วพอพี่ฟ้าไม่ได้แท็กเขาไปเลย ไม่ได้ลงไม่ได้ลงคลิปแล้วไม่ได้แท็กเขาไปไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่รู้เขาไปเห็นมาจากไหนแล้วเขา direct มาหาเราอ่ะ แล้วพี่ฟ้าก็เช็คดูแบบ ใช่ปะวะ มี verify ก็เลยเข้าไปดูแบบว่า กรี๊ดแบบ I love you มันก็เลยทำให้เราแบบยิ่งโอ้โห challenge ตัวเองเข้าไปอีกว่าแบบ เขาเห็นเราได้ไง ส่งไปให้ครูดูว่าแบบครู เจ้าของเพลงที่ร้องเพลงซูมอ่ะเขา direct มาหาหนูด้วยเขาบอกว่าเราแบบ performance แบบดีเพลงนี้อะไรเงี้ยแบบ เขาเห็นเราแล้ว คุณพระคุณเจ้าพระมีตา
Feel like a million bucks, yeah.